สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่านครับ คลิปนี้ก็มาพบกับลุงบุญพาชม กันอีกคลิปนะครับ คลิปนี้ลุงบุญ จะมานำเสนอเกี่ยวกับ ไม้ตามฤดูกาลชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งสามารถที่จะนำมาเป็น อาหาร หรือนำมาเป็น สมุนไพร หรือเป็นสินค้าก็ได้นะครับ ประโยชน์เขาเยอะนะครับ สิ่งนี้จะเป็นอะไร มาชมพร้อมๆกันครับลุงบุญจะพามาชมครับ นี่ครับเพื่อนๆครับสิ่งนี้ครับ ก็เป็น ผักตามฤดูกาลชนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ หวังว่าเพื่อนๆก็คงรู้จักนะครับ เป็นไม้ตามฤดูกาลนะครับ นี่ก็คือ ยอดสะเดา ตามถิ่นต่างๆนั่นแหละครับบ้านเพื่อนๆก็คงจะมีนะครับ เป็นยอดสะเดา ยอดไม้ชนิดนี้นะครับ เราจะได้รับประทานก็ มีแค่ ปีละ1 ครั้งนะครับเพราะว่าเขาจะ มีให้เราทานตามฤดูกาล ในช่วงที่ มีฤดูกาลไม้ผลัดใบไปนะครับฤดูไม้ผลัดใบ เสร็จเขาก็จะออกยอด ออกมานะครับ พร้อมกับดอกของเขานะครับ นี่ครับ ยอดสะเดานี้ ถ้าเป็นบ้านลุงบุญนะครับ ตามแถวแถวถิ่นบ้านลุงบุญเขามักจะเรียกกันว่า ยอดเทียมนะครับ ก็เป็นภาษาท้องถิ่นนะครับเรียกว่ายอดเทียม แต่ถ้าเรียก กันทั่วไปก็ เป็นยอดสะเดานะครับ แถวบ้านเพื่อนๆเรียกกันว่า ยอดอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาจะได้ รู้จักกันนะครับ ก็ ยอดสะเดานี้นะครับถ้าจะ มองไปเอาไปทำในด้าน ทางการเกษตรนะครับ เป็นสมุนไพรก็จะใช้ใบแก่ของเขาเนี่ยครับ ใช้ใบแก่ๆนะครับ เอาไปตำหรือว่าเอาไปปั่นนะครับ แล้วก็ละลายน้ำ หมักเอาไว้นะครับ ประมาณสัก1 อาทิตย์ ก็อาจจะไปใช้ร่วมกับจำพวกบอระเพ็ด จำพวกใบโกสนนะครับ จำพวกต้นยาสูบ ก็เป็นไม้ที่มีกลิ่นฉุน และก็มีรสขมนะครับ เขาจะมีสรรพคุณ ใช้ไล่แมลงไล่มด ในพืชผักของเราได้นะครับเนี่ยลุงบุญก็ได้เคยทำคลิป แนะนำเพื่อนๆไปแล้วนะครับเกี่ยวกับน้ำหมักชีวภาพไล่แมลง ในสวนนะครับ วันนี้ ลุงบุญก็จะ มานำเสนอนะครับเกี่ยวกับ ทางด้านการ เป็นอาหารนะครับ และก็สรรพคุณ ทางด้านสมุนไพรนะครับเกี่ยวกับ เป็นยาระบายอ่อนๆนะครับเขาเนี่ย จะมีสรรพคุณเป็นยาระบายอ่อนๆนะครับ หากเพื่อนๆที่ท้องผูกนะครับก็ ใช้มีฤทธิ์นะครับมีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆนะครับ ก็ลุงบุญก็ได้ ความรู้มาจาก ผู้เฒ่าผู้แก่แต่โบราณนั่นแหละครับ เมื่อก่อนนะครับเขาก็บอกต่อกันมานะครับว่า มีสรรพคุณมีฤทธิ์ ใช้เป็นยาขับถ่ายอ่อนๆนะครับ ส่วนทางด้านวิชาการ ทางด้าน ยานั้นลุงบุญก็ ไม่มั่นใจไม่รู้นะครับ แต่ก็ได้ยินจากผู้หลักผู้ใหญ่แต่โบราณเขากล่าวขานกันมานะครับบอกต่อกันมา ว่ามีฤทธิ์เป็นใช้ในการระบายนะครับ ส่วนทางด้าน โภชนาการทางด้านอาหารก็ ก่อนทานก็ให้นำไปลวกนะครับต้มน้ำแต่พอเดือดเดือดแล้วก็ นำยอดสะเดาเนี่ยครับไปลวกไปต้ม เพื่อให้เขา ลด ความขมแล้วก็ กลิ่นฉุนลงไปนะครับ แล้วก็นำมาทานนะครับจะทานได้สะดวกนะครับ นี่ก็ ส่วนมากจะใช้ทานกับ น้ำพริกนะครับ เน้นไปทางด้านน้ำพริกหวานนะครับ เน้นไปทางน้ำพริกหวาน จะเข้ากันได้ดีนะครับ ก็เป็น ผักท้องถิ่นนะครับตามฤดูกาล แต่แถวบ้าน ของเพื่อนๆ FC ก็น่าจะมีนะครับ ก็ลองเก็บไปทานดูนะครับ ก็ สรรพคุณของเขาก็ มีเยอะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ สามารถที่จะ นำไป เป็นสินค้านะครับนำไปเป็นสินค้าออกสู่ตลาดนะครับเพื่อจำหน่าย ก็ได้ดีจำหน่ายได้ดีนะครับ มี FC มีลูกค้าชอบนะครับ ไม้ตามฤดูกาลเนี่ยจะหายาก ถ้าเราเก็บไปเป็นสินค้าเพื่อจำหน่ายก็ จะจำหน่ายได้ดีนะครับลุงบุญก็เคยเห็นนะครับ จำพวกไม้ตามฤดูกาลนี่จะนำสู่ท้องตลาดเพื่อจำหน่ายจะจำหน่ายขายได้ดีมากๆนะครับ นี่แหละครับลุงบุญ ก็อยากแนะนำเพื่อนๆไว้นะครับ ก็ ผักตามฤดูกาลชนิดนี้ สามารถที่จะ พลิกผันตัวของเขาได้ ในหลายรูปแบบนะครับ เป็นสินค้าสู่ท้องตลาด ก็จำหน่ายได้ดี นำมา รับประทานในครัวเรือนกับน้ำพริกหวาน ก็อร่อยเจริญอาหารได้ หากใครที่ ท้องผูก ถ่ายไม่ค่อยคล่องก็ทานแล้วก็ จะขับถ่ายได้ดีนะครับ จะขับถ่ายได้ดี จำพวกขับลม นะครับได้ดีมากนะครับ แต่ก็ทุกอย่างแหละครับผักที่มีรสชาติขม ก็มักจะ ทานได้แต่เพียงเล็กน้อยนะครับ เขาอาจจะไปส่งผลต่อ ระบบ ภายในร่างกายเราได้นะครับ เขามี ความขมนะครับ ผักเหล่านี้ก็ เป็น ชนิดหนึ่งที่สามารถที่จะ นำมาดัดแปลงได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับบางท่านนะครับบางท่านก็สามารถที่จะนำมาแปรรูปนะครับ ลวก แล้วก็เอามาแขวนเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำ เป็นการถนอมอาหารได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อเก็บไว้จำหน่ายในช่วงฤดูที่ เข้าขาดตลาดนะครับนี่ครับ เป็นผลละเป็น ยอดไม้ที่ แปรผันได้หลายชนิดนะครับ ครับ เพื่อนๆครับคลิปนี้ก็ลุงบุญมานำเสนอนะครับเป็นยอดไม้ตามฤดูกาลซึ่งมีสรรพคุณเยอะแยะนะครับ ก็หากเพื่อนๆมีแนวความคิดมี คำแนะติชมอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับลุงบุญยินดีที่จะ รับฟังข้อชี้แนะข้อติชมของเพื่อนๆนะครับ ท้ายนี้ก็ ช่วยกันเป็นกำลังแรงใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ชมคลิปลุงบุญกันนะครับ อย่างไรแล้วก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆนะครับจงมีแต่ความสุข ไม่ ยากไม่จนมีเงินใช้ไม่ขาดมือกันนะครับสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนานะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ